เราก็จะมาทำแบบแรกอย่างลิฟต์กันดีกว่า ซึ่งมันจะให้ผมนะครับกดหลังทีวีนะครับ ซึ่งเป็นปุ่ม แล้วมันก็จะพูดบนบนบนอะไรไม่รู้ครับ มันจะให้ผมครับขึ้นบนท่อตรงนี้ ตรงหลังประตู เดี๋ยวใช่เขาขึ้นไปนะครับ มันก็จะให้ผมครับไขรหัสนั่นเอง แต่ผมก็สำรวจห้องนะว่ามันมีอะไรบ้างก็ว่าผมไม่เคยขึ้นมาก่อน และก็คือถ้าเกิดสมมติ ใครออก คนนั้นก็ต้องรับ quest กดปุ่มตรงนั้นใหม่นะครับ ไม่งั้น มันก็จะไม่เริ่ม quest นั่นเอง ใช่ครับ ผมนั่นแหละ ก็ว่าผมหายังไงผมก็หาไม่เจอ พอกดรับ quest ปุ๊บ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไอ้เวรแม่งหลอก และหลังจากนั้นผมก็ดูครับรหัสตั้งหลายหลักไม่ใช่ครับ ภารกิจวันนี้ก็คือ มันจะให้ผมครับ หาโค้ด ทั้ง4ใบ ในลิฟต์ด่านไหนก็ได้ครับ ถ้าเกิดดวงดีก็เจอไปครับ ซึ่งก็นะ ระหว่างทางผมก็ดูคอนนอนทีดี ไป 3D ก็ว่าหลังจากที่ผมเก็บโค้ดเสร็จแล้วมันจะให้ผมครับ เก็บ ไอ้พวกนี้ในที่ต่างๆ ซึ่งมันก็คือใบภารกิจ นั่นเอง ซึ่งผมก็ทำใบดู YouTube ไปนะ แต่ก็นะ ช่องอะไรอะคอนนอ 3TD ก็ช่วยทำให้ผมนั้น ทำอีเวนต์ง่ายขึ้นมาก เป็นช่องที่แบบผมดูมาหลายปีมากเลยอะ เป็นช่องที่สอนผมเข้าใจง่าย ถึงแม้ผมจะไม่เก่งอังกฤษแต่ก็ ทำได้นะ ซึ่งมันจะให้ผมครับเข้าดูไอโค้ดอันนี้ แล้วก็เล่นมินิเกมทั้ง4เกม แล้วมันจะใบ้เป็นรหัสให้ผมครับ ใช่ครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยหรอก ว่ายังไงซะผมก็เล่นเก่งอยู่แล้วครับไอ้นาง หลังจากที่ผมเล่นทั้ง4ใบเสร็จแล้ว มันจะบอกว่ารหัสบอกเป็นเลขสีเหลืองๆเลยนะครับ ก็คือรหัสที่ถูกต้องนั่นเอง หลังจากที่ผมนั้นได้ดูและได้จดมันเข้าไป มันจะให้ผมครับ กดโค้ดตรงนี้ ตอนแรกผมก็กำลังใส่รหัสอยู่นะครับ แต่ผมเผลอกดออกนะครับ อย่างที่เห็น ผมเลยต้องเริ่มกดใหม่ แต่ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากหรอก ก็ว่าผมนั้นเก่งอยู่แล้ว หลังจากที่ผมไขโค้ดเสร็จครับ ผมก็ได้เลตา megatoken เย้ แล้วก็จะมาทำ map ต่อไปอย่าง Tower Defense Simulator ซึ่งแบบนี้นะครับ มันจะให้ผมครับกดอันนี้ก่อน มันถึงจะเข้า Mega Token ได้ ซึ่งมันก็จะใช้โค้ดแบบตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็นะ ผมเหมือนจะพูดไม่ชัดก็ว่าผมนั้นเป็นร้อนใน มันทำให้ผมนั้นเวลาพูดมันจะลำบากมากก็ว่ามันกลัวโดนกัดแผล แล้วหลังจากที่ผมใส่โค้ดเสร็จนะครับ มันจะให้ผมครับ เข้าตรงโหมด The Hunt แล้วพอเข้าปุ๊บ มันจะให้ผมเข้าอีกทีครับ ก็คือโหมด Mega Token แล้วมันจะให้ผมแบบโซโล่หรือ ดูโอหรือ trio ก็ได้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่า เล่นครั้งแรกก็มีผิดพลาดก็ได้ ใช่ครับผมแพ้ สองสามรอบก็ว่าผมนั้นเริ่มต้นตัวได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าผมนั้นก็ชนะอยู่ดี แล้วเราไปดูตอนที่ผมนั้นกำลังชนะกันเลยดีกว่า นี่ครับบอสก็คือโครบล็อก ก็โดนผมนั้นเลียแบบยับยับ ทั้งใส่พละกำลังทั้งหมดเท่าที่ผมมีเท่าที่เป็นไปได้ แล้วนี่ก็คือชัยชนะของผมต่อโคบอกอีกครั้งหนึ่ง และผมก็ได้ Mega Token ด้วย map แห่งความยุ่งยาก จู้จี้จุกจิก Pet Simulator 99 มันได้ให้ผมครับ เข้าในเลเวลที่ 9 ของ dungeon พอหลังจากที่ผมนั้นเล่นสักพักมันจะให้ผมครับ เล่นจนจบทำลายเหรียญให้หมด และ มันจะต้องเล่นจนกว่าจะได้กุญแจครับ ใช่ครับยังไงผมก็ได้กุญแจอยู่แล้วแหละ และหลังจากที่ผมนั้น ต้องใช้เวลาสักพักเลยแหละ ก็ว่าผมไม่ได้มีตัวเก่งไก่อะไรอะโหดเทพ เกิดชาตินี้พี่จะแข็ง ก่อนนะ ผมไม่ได้เล่น Pet Simulator 99 เพราะว่าผมไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วกับ Pet Simulator X อะที่มันผมเป็นโอตาคุ ผมชอบเลยแหละ แต่มันเพราะความเบื่อ เพราะหลาย ๆ อย่างมันทำให้ผมนั้นเลิกเล่นแนว Pet Sim ไปเลย เลิกพูดไร้สาระแล้วไปกันต่อ หลังจากที่ผมได้กุญแจแล้ว ผมได้ทำการไปที่บ้านแห่งหนึ่งและใส่โค้ดนักนัก ใช่ครับ หลังจากที่เราได้เข้าไป ซึ่งก็ไม่มีอะไรหรอก แต่มันจะให้ผมครับ กดอักษรรูนนั่นเอง ซึ่งมันจะให้กดว่าgunner gutter อะไรสักอย่างครับ แต่กดครั้งแรกในมือถือมันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ผมต้องกดในคอมครับผมถึงจะทำได้ คือถ้าเกิดทำได้เนี่ย มันจะต้องมีไอกระป๋องอันนี้ครับและใช่ครับ นี่คือการเสียเวลาฟรีที่อันดับที่หนึ่ง กดใบ clover ทั้งหมด ใช่ครับ หลังจากที่ผมกดอักษรรูนหมดแล้วมาได้พี่ผมครับ กดใบ clover ทั้งหมดในด่านเลย ใช่ครับ ไม่เว้นแม้แต่ โอ่งสถานที่หรือต้นด้วยครับ ทุกชั้นทุกชั้นจริงครับ แต่นะผมก็ได้จริง <laughs> ผมก็ได้แล้วไปเพราะงั้น easy easy ก็มาละ แบบนี้มันจะยากอยู่นิดหน่อยครับ ซึ่งมันจะให้ผมครับขับไปตรงที่เมาส์กำลังชี้อยู่ ก็คือตรงนี้ ไม่ใช่ระหว่างทางขับครับ ก็ผม ไม่ได้ ชอบแนวขับรถก็ว่าผมนานๆทีจะเล่นแนวขับรถนะ ผมก็เลยขับเบี้ยวนิดหน่อย พอเราถึงแล้วมันจะให้เราครับกดปุ่มตรงนี้ และใช่ครับ มันคือสิ่งที่ยากที่สุดของในการทำก็คือมันได้ให้ผมครับเข็นลูกบอลจากตรงนี้ไปยังทะเลทรายตรงที่เมาส์กำลังชี้เลยครับ ใช่แล้ว คุณฟังไม่ผิดต้องใช้รถในการดัน ซึ่งก็เป็นระยะทางที่โคตรไกลอยู่พอควรเลยแหละ แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการเข็นลูกบอลนั่นเอง แต่ผมก็ยังทำได้เหมือนเดิมทำไปได้ยังไง ผมใช้ความพยายามแบบสุดๆในการเข็นลูกบอลเข้าไป พอเข็นไปเข็นมามันได้ให้ผมครับ เข้าช่องไอ้ตรงสีม่วงๆตรงด้านซ้ายมือ และอย่างที่คุณเห็น ผมกำลังชาร์จรถเพื่อชนมัน แต่ผมชนเลย และผมนั้นกำลังดู YouTube ว่ามันให้ชนทางไหน ใช่ครับ ผมชนเลย ผมก็เลยค่อยๆเข็นรถอย่างใจเย็นๆ แล้วก็ ชนมันเข้าไป แล้วก็ชนแบบรุนแรง จนผมนั้นมีอักษรแปลกๆออกมา คือมันจะให้ผมครับ หาอักษรแบบเนี้ยทั้ง4ที่ในแผนที่ครับ ซึ่งผมจะเปิดเพลงให้ด้วยละกัน หลังจากที่ผมนั้นหารหัสเสร็จแล้วมาได้ผมครับ กระโดดเหยียบทั้งสี่รหัส ซึ่งผมก็นั่งแคปภาพจนจำได้แล้วแหละว่ามันต้องทำตรงไหนบ้าง ซึ่งสัญลักษณ์ก็โคตรซับซ้อนเลย ผมได้ทำการกดเช็ค ซึ่งมันต้อง กดเรียงเป็นเลขด้วยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นในเสียงเพลงเมื่อกี้เลย แล้วพอเรากดเสร็จนะครับ เราก็ได้เหรียญ Mega Token ทันที ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ตอนนี้ผมไปก่อนละ bye